ในฐานะที่ผู้กำกับมาบนเวทีแล้วตรงนี้ คุณจองดงยุนครับ ขอสอบถามนิดนึงว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างกับบรรยากาศงานของเราที่เรียกได้ว่าแฟนๆให้การตอบรับดีมากๆเลยฮะ
지금 팬분들은 너무너무 즐거운 시간 보내고 있는데 감독님이 보시기에 오늘 어떠셨는지.
아, 오늘 저도 너무 재밌게 봤고 이렇게 많이 사랑해 주시 너무 몰라서 너무너무 감사드리는 것 같습니다.
ผมเองก็รู้สึกว่างานวันนี้สนุกมากๆ
ขอบคุณครับ
และพิเศษมากๆเลยนะครับ อยากจะขอบคุณทุกๆคนที่รัก GyeongSeong Creatures ของพวกเรานะครับ
วันพรุ่งนี้แฟนๆ จะได้รับชมพร้อมๆ กันแล้วทาง Netflix นะครับ อยากให้ท่านผู้กำกับฝากซีรีส์ฟอร์มยักษ์เรื่องนี้กับแฟนๆ หน่อยได้ไหมครับ
어, 서준 씨랑 소희 씨 너무 잘 나오니까요. 꼭 두 번씩 봐주시길 바랄게요.
คือจะบอกว่าคุณซอจุนและคุณโซฮีในเรื่องคือแบบหล่อมากๆ เท่มากๆ สวยมากๆเลยนะครับ อยากให้ทุกๆคนชมกันอย่างน้อย2รอบนะครับ
สองรอบเป็นขั้นต่ำฮะคุณจองดงยุนครับขอเสียงปรบมือครับ
네, 감독 님 감사합니 다.
ก่อนจะไปเฉลิมฉลองนะฮะ นักแสดงนำของคุณได้ทำม็อกเทลไว้แล้วเรียบร้อยนะฮะคุณจองดงยุนครับ คุณต้องทานฮะ
네, 여기 이렇게 또 우리가 토스트를 할 거예요.
ไหวไหมฮะ คุณจองดงยุน
감독님 괜찮으시겠어요?
คุณฮันโซฮีส่ายหน้าเลย อย่าเลยดีกว่า
절레절레 하신 것 같은데, 네, 여기
ไม่ต้องทานฮะไม่ต้องทานไปเฉลิมฉลองกันดีกว่า
렁렁렁.
คุณจองดงยุนฮะดมแล้วเป็นไงบ้างฮะ
맡아보시니까 어떠시냐고 감독님. 어떠세요?
먹어봐야 할 것.
ผมว่าน่าจะต้องชิมอะครับตอนนี้ยังไม่รู้
หรอบอกไม่ได้เนาะไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรไปฉลองกันดีกว่าฮะเดี๋ยวเชิญทั้ง3ท่านด้านหน้าเลยครับ
네,우리 여 기
เชิญครับ มีค็อกเทลอยู่ในมือแล้วมีม็อกเทลอยู่ในมือแล้วเรียบร้อย เราจะมาร่วมเฉลิมฉลองพร้อมๆกันนะครับ โดยการเฉลิมฉลองในครั้งนี้นะครับหนุ่ยจะพูดว่าชัยทุกคนจะพูดว่าโย
차이요라고 하거든 요.네, 건배 를 할 때 나 축 배를 들 때나 다
นะหนุ่ยพูดว่าชัยทุกคนพูดว่า
차이요
같이 차이요를 외치거든요.
차이요
네.
ขอซ้อมก่อนนะฮะ
자, 연습을 할 거예요. 우리 MC분이 차이 하면 우리 모두가 요를 하면 돼요.
หนุ่ยพูดว่าชัยทุกคนพูดว่า ใช่โอเคลองทดลองดูไหมฮะเราพูดว่าชัยดูไหมฮะ
한번 차이요 해보시겠어요?
ใช่
โอเคทุกคนครับเอาละครับวันนี้ต้องบอกว่ามารวมตัวกันตรงนี้ได้อย่างมีความสุขเหลือเกินครับแด่ความสำเร็จของกยองซองครีเชอร์สัตว์สยองกยองซองใช่
준 비.
ใช่ ใช่ขอเสียงปรบมือคร
감사 합니 다.
ับ
차이요
차이요 ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เย้ไหวเหรอฮะไหวเหรอคุณparkseojoon ว้าว ว้าว คุณฮันโซฮีไม่ไหว
한소희 씨 괜찮으세요?
ว้าว ไม่ได้เลยว้าว โอเคฮะ และนี่คือบรรยากาศกลางฤดูใบไม้ผลินะฮะ ในปี 1945 เราทุกคนได้มาอยู่ร่วมกันที่นี่
네, 지금 우리가 여기 안을 봄으로 바꿔봤어 요. 여기 안에가 지금 봄으로 바꿔봤어 요.
มาร่วมเฉลิมฉลองร่วมกันนะฮะ เอาล่ะ ทุกคนขอเสียงปรบมือหน่อยได้ไหมครับ
네, 오 늘 모두 모두 너무너무 감사드립니다.
สวยงามมาก ๆ เลยฮะทุกคนครับ เอาละฮะ เดี๋ยวช่วงเวลาต่อจากนี้ไป จะเป็นช่วงอีกหนึ่งช่วงเวลาสำคัญนะครับ ที่เราจะได้มาถ่ายภาพร่วมกันทุกคนเลย เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้เขียนคิ้วเขียนคิ้วได้ฮะ
저희 이번에